ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานออนไลน์ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นแม่ค้าไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถ้าคุณสามารถใช้สามข้อที่ครูบอกในวันนี้ค่ะ แบบ ครูว่าคุณไม่ใช่แค่รอดนะ โอกาสรวยอะค่ะมันมันอยู่ข้างหน้าคุณเลยนะคะสิ่งแรก เรื่องของความกตัญญู ไม่ใช่แค่กตัญญูต่อพ่อแม่ค่ะทุกคนกตัญญูต่อทุกสรรพสิ่ง ทุกคนจำไหมว่าทุกวันนี้ครูเข้าห้องน้ำอะครูก็ยังขอบคุณห้องน้ำอะ คนอื่นรู้ไหมไม่มีใครรู้ใครรู้คะครูรู้ เมื่อใครก็ตามทุกคนให้สิ่งที่ เราอะค่ะสมปรารถนาหรือเมื่ออะไรก็ตามค่ะทุกคนมาให้เราอะค่ะมีความสุขหรืออะไรก็ตามให้ชีวิตเราคือใครพ่อแม่ให้ความรู้เราคือใครครูบาอาจารย์ให้เราประสบความสำเร็จคือใครคือตัวเราเองให้การสนับสนุนเราคือใครทีมงาน ทุกคนคะ ทุกอย่างที่มาให้เราอะค่ะ เราต้องตอบแทนเขาค่ะอย่างเช่นไม่ว่าใครจะให้อะไรคุณนะคะจิตของคุณต้องน้อมขอบคุณเขาด้วยจิตอันบริสุทธิ์จริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราตอบแทนเป็นสิ่งของได้เราให้ถ้าเราตอบแทนเป็นสิ่งของยังไม่ได้เราตอบแทนด้วยการขอบคุณสำนึกรู้คุณช่วยเหลืออะไรเขาได้ช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่ครูทำมาตลอดค่ะทุกคนไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีนะคะแต่บอกว่าทำมาตลอดทำแบบนี้มาตลอดค่ะไม่เคยลืมค่ะความกตัญญูทุกคนเชื่อไหมว่าพระท่านบอกว่ามนุษย์เราอะค่ะไม่มีวันตกต่ำไม่มีทางตกต่ำไม่มีทางที่จะสิ้นเนื้อประดาตัวถ้ากตัญญูเป็น โอ้ยข้อนี้ทำง่ายมากทำไมเราไม่ทำกันล่ะ ง่ายมากค่ะครูเรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะคะว่ากตัญญูกตเวทีนะมันคือจะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มันจะทำให้เราอะค่ะ แบบว่าเออตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะแล้วก็มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในทุกมิติมันจะทำให้เราอ่ะมีชีวิตที่สูงอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนครูฟังแค่นี้เองแล้วครูก็คิดว่ามันไม่เห็นได้ยากเลยอ่ะการกตัญญูกตเวทีอะไรแบบนี้ครูทำเลยค่ะครูทำเลยค่ะสองความอดทนทุกคนมนุษย์เราเกิดมามีความอดทนทุกคน ทุกคนไม่มีใครไม่มีถ้าวันนี้เรายังไม่สำเร็จ ถ้าวันนี้พ่อแม่เรายังไม่สบายถ้าวันนี้ตัวเราเองอ่ะยังไม่ได้ตามเป้าหมายเลย คุณจะละคำว่าอดทนไม่ได้คุณจะเลิกอดทนไม่ได้ทุกคน อย่าท้อทุกคน คุณท้อคนอื่นเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้นะคุณเลิกทำคนอื่นก็ช่วยคุณไม่ได้คุณท้อครูก็ไปช่วยคุณไม่ได้คุณไม่ทำก็ไม่มีใครทำแทนคุณได้เพราะฉะนั้นตัวเราเองค่ะต้องอดทนครูไม่มีวันมีวันนี้ได้เลยนะถ้าครูไม่อดทนทุกคนทำค่ะทุกคนหาวิธีการทำต่อไปอันนี้ไม่ได้ก็ต้องหันมุมนี้อ่าดูหลายๆมุมนะคะ ความอดทนนี่แหละทุกคนมันจะทำให้วันหนึ่งเราไปถึงเป้าหมายวันหนึ่งเราจะไปเจอคนที่มาช่วยเราวันหนึ่งเราจะมาเจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราอะไปต่อได้เพราะฉะนั้นจงใช้ความอดทนให้มากสามค่ะครูบอกแล้วนะสามข้อนี้ถ้าคุณทำได้นะชีวิตคุณจะรุ่งแล้วคุณจะรุ่งกว่าครูอีก ข้อที่สามค่ะ เรื่องของความเชื่อและศรัทธาค่ะ ครูก็ว่าคือถ้ามีคนมีเงินร้อยล้านอ่ะ ครูก็เชื่อว่าครูมีได้ ครูเห็นเขามีบ้านหลักราคาแบบสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้าน เชื่อไหมครูอะเชื่อว่าครูทำได้ นั่นแสดงว่าความเชื่อต้องมี เชื่อและศรัทธาในตัวเองให้มาก วันนี้ถ้าคุณขาดข้อสามไปคุณคุณจะกตัญญูใครแค่ไหนคุณจะ อดทนแค่ไหนแต่คุณไม่เคยมีความเชื่อเลยว่าคุณทำได้คุณไม่เคยมีความเชื่ออะไรใครเลยคุณไม่เคยมีความเชื่ออะไรที่มันนอกกรอบได้เลย คุณสำเร็จยากค่ะ หรือมันอาจจะไม่สำเร็จเลยก็ได้ค่ะนะคะทุกคนดูนะครูจากเป็นหนี้สามสิบล้านนะทุกคนไม่ใช่สามสิบบาท แต่ครูสวมการเป็นมหาเศรษฐีค่ะสวมการเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นข้อที่สามอ่ะมันสำคัญ คุณเชื่อหรือยังอ่ะว่าคุณคู่ควรเชื่อหรือยังว่ามันเกิดขึ้นได้ จากมีหนี้สามสิบล้าน สู่การจะสร้างคฤหาสน์มูลค่าห้าสิบล้านค่ะทุกคน คฤหาสน์รวมที่ดินรวมการตกแต่งรวมสวนแล้วรวมอ่าเนี่ยค่ะทั้งหมดเนี้ยค่ะมูลค่าห้าสิบล้านทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกคนไม่เกินฝันเลย หนี้หมด ธุรกิจเดินหน้า ลงทุนอะไรก็งอกเงยงอกงามตอนนี้ความฝันใหญ่สุดคือนำนพเก้าเข้าสู่ตลาดหุ้นทุกคนยังฝันอยู่นะคะไม่เคยเลิกฝัน ถ้าตราบใดที่ยังเรายังหายใจอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องเลิกฝันค่ะทุกคนถ้าตราบใดครูยังหายใจอยู่นะคะ ไปต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ถ้าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจค่ะเราฝันต่อไปค่ะทุกคนเราอย่าเลิกฝันนะคะวันนี้ยังไม่ได้ก็ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้วันนี้ยังไม่เป็นของเราก็ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่เป็นของเราไม่ใช่เหรอคะถ้าวันนี้เรายังหายใจทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้หมดนะคะ